ยังเข้าไปไม่ได้นะคะเข้าไปไม่ได้นะคะตอนนี้
ดิฉันนัดหมอไว้นะคะ
ยังเข้าไปไม่ได้ตอนนี้ค่ะ
เอ๊ะบอกว่าดิฉันนัดหมอไว้ไงนะคะ คุณนี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย คุณหมอคะคุณหมอ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ช่วยดูนมให้ดิฉันหน่อยสิคะคุณหมอคะทำไมนมดิฉันมันไม่เท่ากันนะคะเนี่ยค่ะ มันใหญ่ข้างเล็กข้างค่ะ ข้างซ้ายใหญ่กว่าข้างขวาอีกนะคะ มันเป็นอะไรมากหรือเปล่าคะ
มันมันไม่รู้สิครับ ต้องรอถามคุณหมอดีกว่าครับ คือ ผมมาซ่อมแอร์นะครับ
ซ่อมแอร์
คุณมามิค่ะ คุณด็อกเตอร์ว่ายังไงบ้างล่ะคะ
เชียร์เป็นไหม ไทยแลนด์ไทยแลนด์ขอเสียงหน่อยเอ้า
มาทำอะไรฝั่งนี้ นี่ของเราฝั่งนู้นหนูมาไทยลงไทยแลนด์อะไรเนี่ยมีแต่ขี้เหร่ของเราอ่ะสวยๆพ่อฝั่งนู้นสวยๆไม่เอาของเราฝั่งนู้น
สวัสดี
สวัสดีครับ
เลยรถติดติดรถติดจริงๆวันนี้นะอุ้ยกว่าจะเข้ามาได้นี่ยากเย็นเหลือเกินอุ้ยตายตายดูกองเชียร์ทางนู้นสิคะเป็นระเบียบเรียบร้อยดีสมควรแล้วนะคะที่เป็นโรงเรียนของผู้ดีเนาะดูสิเด็กแต่ละคนน่ารักน่ารัก
โอ้ยไม่ต้องปลอมตัวหรอกครับ จำได้จำได้เป็นห่วงอยู่เป็นห่วงอยู่ <laughs> ตกลงนมเป็นมะเร็งหรือเปล่าครับ ใช่ใช่ถ้าเป็นเสียดายแย่เลยนมก็สวย
นมสวย